พอฝนตกสองวันค่ะท่านผู้ชมน้ำเต็มสระ โอ้โหเห็นน้ำแล้วมีความสุขค่ะ ข้าวจะได้ไม่ตายค่ะ ปลากระโดดออกจากสระหมดแล้วค่ะ โอ้โห โอ้โห น้ำท่วมค่ะ ดีจังเลย โอ้โหคนเก็บปลาค่ะ เขียดกินาเอาปุ๋ยมาลงได้แล้วค่ะนี่ เดี๋ยวจะซื้อปุ๋ยมาใส่ละ ประมาณนี้นะคะเสียงเขียดกินาแอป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 ค่ะ <laughs> โอ้โหฝนตกมาน้ำท่าดีอุดมสมบูรณ์เลยค่ะ ได้สองวันละ ตกมาวันที่สามหืมไม่เหลือค่ะ ถ้าตกมาอีก โอ้โหบรรยากาศทุ่งนากุอุไรวันค่ะ หลังฝนตกค่ะ ชุ่มฉ่ำค่ะ ก็ยอมต้นใหญ่ร่มรื่นค่ะมีดอกด้วยค่ะช่วงนี้ยังออกดอกให้หอมเลยค่ะ ออกดอกเป็นหย่อมๆค่ะ ร่มโพร่มใสค่ะต้นนี้ค่ะ ใหญ่มาก ก็ได้ปลา ดุก ปลาหมอ ค่ะ มีกระโดดออกจากสระค่ะมันดื้อค่ะ <laughs> โอ้โหเหมือนจะไข่เลยเต็มท้องเลยเนี่ยโอ้โหปลาหมอ ไข่เต็มท้อง ออกจากสระเห็นไหม นั่นนะคะประมาณนี้นะคะพอน้ำท่ามาอะไรก็ อุดมสมบูรณ์ค่ะ ชีวิตติดทุ่งนาค่ะสวัสดีค่ะ